สองน้าหลานกำลังเตรียมจัดงาน เตรียมอันน่ะ สิจัดงานวันเกิดให้หลานเพิ่น เสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมจัดกันอยู่เดิ่นอันข้างบ้าน โอ้ย ฝนตกแฮงพี่น้องเอ๋ย ฝนตกแรงจ้ะ โอ้ ฉลองวันเกิดเด้มื้อนี้นะพี่น้อง ตกโลด ตกโลด ตกลงมาให้พอใจเลยจ้า ตกลงมาเลยจ้า โอ้ ตกฮำหนังกลางแปลงได้นี่นะ ปะติโท ปะติถวย ปะติโท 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 เละตุ้มเฟะ เละตุ้มเฟะ แล้วก็เละตุ้มเฟะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน เกิดเป็นคนเมื่อถึงทีก็ตาย ผ่าฝนล้นมา ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง แต่ว่าฝนตกยังไงเราก็เดินหน้าพี่น้อง ฝนตกยังไงก็ ป๊าด กรมอุตุนิยมเพิ่นบอกว่าฝนจะตกประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มว่าซั่น มาอีหลีพี่น้อง มาแฮงแท้ๆ แต่ว่าดานี่อยู่ส่วนอีกมุมหนึ่งของร้านที่แบบว่ากาแฟยูทูบเบอร์นะจ๊ะ ดาก็มาจัดอันน่ะของแกล้มเล็กๆ น้อยๆ จ้ะ ของแกล้มอย่างนี้นะคะ เวลาเฮาไปสั่งซื้อเพิ่นนี่มันแพงๆ เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องจ่ายค่ามือเขาเจ้าเฮ็ดเด้จ้ะ อันนี้คือส่วนของยายดานะคะ เตรียมกับแกล้มแล้วก็ล้างผักไว้เรียบร้อย และส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพวกเนื้อ พวกปลากุ้งอะ จะมีพวกน้องๆ มาอีกทีมหนึ่งจ้ะ โอ้ พุ้นน่ะ แผนกซอยซี้น แผนกหั่นเนื้อ หั่นปลา หั่น อู้
J'enlève le plastique sur le lit.
เย็นหมดแล้วเด้นี่นะ จิ้มจุ่ม
จุ่ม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  ตามใจมา
กินกับแกล้มกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมาแล้ว บัดนี้ก็จะมาจิ้มจุ่มกันพี่น้อง อากาศตอนนี้เย็นนะคะ เย็นมากจ้ะ ก็พอดีกินกับอันน่ะ กินสุกิยากิให้อุ่นไปเลยจ้ะพี่น้อง
พุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นใส่ Ah non, on voit plus.
และนี่ก็เป็นงานอันน่ะของลูกสาวหล้าเนาะจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดเค้กให้หลานตามเคยจ้ะ
Bah oui.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Aaron. Joyeux anniversaire. Allez, on y va. Day to you. Allez, on souffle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 .
Non, Aaron, t'es obligé de faire des photos, t'es la star.
Voilà. Voilà.
ตื่นมาตอนเช้า เมื่อคืนนี้งานเลิกประมาณเที่ยงคืนเนาะจ้ะ เพราะว่าเจ้าภาพอันน่ะง่วงนอน <laughs> ตื่นมาเช้านี้มีหมอกพี่น้อง มีหมอกแล้วก็อากาศขณะนี้ 12 องศา ประมาณโมงหนึ่งยามเช้า 7 โมงเช้าเนาะจ้ะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ เมื่อคืนจัดงานเลี้ยงพี่น้อง ที่ฝรั่งเศสนี่นะ เวลาเฮาจัดงานเลี้ยงนี่ เฮาก็จัดอยู่บ้านเฮานั่นล่ะ แล้วก็เวลาเฮาอันน่ะ ถ้าว่าอันน่ะ ผู้ใดเพิ่นมีอันหอได้เช่าสถานที่เป็นสถานที่ เพิ่นก็สามารถเช่าได้ แต่ว่าเฮาอยู่ในเมืองแบบนี้หั้น เวลาเราจะไปเช่าอะ ต้องใช้เวลานานจองสถานที่นะพี่น้อง จองไว้เป็น 3-4 เดือน 5 เดือนล่วงหน้าพุ้นนะ แล้วบางทีก็จองกันข้ามปีเลยนะคะ นั่นล่ะ งานเสร็จแล้วสภาพก็เป็นแบบนี้พี่น้องตอนเช้า <laughs> เดี๋ยวก็จะได้มาอันน่ะ เดี๋ยวก็จะได้มาอันน่ะ เก็บกัน อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว หลานๆ ก็ดีใจละจ้ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง มีครึ้ม มีอันน่ะ มีหมอกลงแล้ว นี่ขนาดยังไม่ถึงใบไม้อันน่ะ ยังบ่ถึงฤดูใบไม้ร่วงเลยพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ อีกหน่อยก็เหลือแต่ง่าแก่งแซงอะ บ่มีใบจักใบดอก
หมอกหนาตึ๊บเลยพี่น้อง เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะ ปกติแล้วเครื่องบินเวลาบินผ่านบ้านอันแม่ใหญ่ดานี่จะมองเห็น อันนี้มันหมอกหนาจนมองไม่เห็นเครื่องบิน ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ แล้วพรุ่งนี้เป็นไงคะ พรุ่งนี้นี่เป็นอันวันจันทร์วันที่ 12 เนอะจ้ะ อากาศจะขึ้นฮอด 30 องศา พี่น้องเบิ่งแม้อากาศน่ะมันแปรปรวนเด้อจ้ะ วนไปวนมาก็คือเฮารู้กันว่าอันน่ะ สภาวะโลกร้อนเนาะจ้ะ มันก็เป็นอันแบบจั่งซี้ล่ะ เมื่อวานนี้ก็ตอนฝนตกแรงเนี่ย อู้ย ประมาณจัก 2 ชั่วโมงเนี่ย ตกแรงแรงอีหลีนี่แหละจ้ะพี่น้อง อีกหน่อยอันน่ะ สวนหย่อมนี่ก็จะบ่รอดละคือกัน เพราะว่าถ้ามันหนาวมาแล้วก็ใช้อันน่ะถุงพลาสติกหุ้มไว้จั่งใดก็บ่อยู่เด้อจ้ะ คิดว่าปีนี้คงจะอากาศก็คือจะหนาวบ่หรือจั่งใด แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะบ่หนาว เพราะว่าหิมะไม่ตกเลยจ้ะ ตกนิดเดียว ตกแค่วันสองวัน ก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ชีวิตต่างแดน ชีวิตในต่างแดนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ แต่ละคนชีวิตก็แตกต่างกันไป อยู่แต่ละประเทศ อยู่แต่ละเมือง อยู่แต่ละอัน แล้วแต่อันน่ะ สิ่งประกอบ สิ่งแวดล้อมของแต่ละอันครอบครัวเนาะ สำหรับครอบครัวไอดาก็มีกันประมาณนี้นะคะ มีหยังก็เย่เย่เย่กันอยู่บ้านแม่ใหญ่ดานี่แหละจ้ะ <laughs>